หายิ้มได้ ยิ้มได้ใบบุญเบิ่งกองนะ ฮัลโหลสบายดี สวัสดีครับทุกคนนี่เราจะมา <laughs> แปลงน้ำเนาะน้ำมันนั้นน้ำมันออกน้อยน่าจะมีใบไม้มันยังมาตันหูท่อแล้วเราจะ ย่างขึ้นมาแปลงน้ำเนาะ อากาศก็ร้อนไล่ มันจะเป็น ต้นใหญ่อะไรแล้วก็เป็นฮากก็มีนะ มาผ่านน้ำไป ครับ ใบบุญ ใบบุญ ใบบุญอึเหม็นมาก เพิ่งล้างก้นให้ใบบุญ <laughs> นี่ น้ำก็จะเป็น น้ำลำธาร น้ำใสสะอาด ลอดกองต้นไม้นี่เนาะ เสียงน้ำตก อากาศร้อนตอนนี้แล้วก็เข้ามา อยู่ในป่าไปนี่มันจะเย็นสบายนะทุกคน เย็น เย็นสบายเย็นสบายสาวนาเย็นสบายเย็นสบายสาวนา เฮาเป็นลูกสาวนา มาแบกกันไทยไล่กล้วยลงทง หากินอยู่ตามป่าดง หากินอยู่ตามป่าดงยามแลงค่ำลง พอกันเหงา ต้องย่างผ่านตามผ่านขึ้นไป น้ำมันออกน้อย น่าจะมีใบไม้มาตัน เอาไปวนปล่อยปลาเลยบอ น้ำนี่ก็ บ่มีปูมีปลาเนาะทุกคนมัน ซอกบ่เห็น ปูปลานี่ต้องไปนำ บนน้ำใหญ่บนน้ำใหญ่อีกที แค่นี้มันบ่มีปูมีปลา มันขึ้นมาอยู่ทางนี้ ห้องน้ำบน วันนี้เป็นตาอาบดิเป็นโอ่งเป็นอ่าง ใบบุญอาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ใบบุญอาบน้ำบ่ เอ้ย เดี๋ยวลื่นนะ โอ้ยนะ วันนี้ก็เป็นตาอาบ อาบบ่ใบบุญอาบน้ำบ่วันนี้ อาบน้ำด้วยกันบ่ อาบน้ำด้วยกันบ่ แน่นะ โอ้ย ห่วย ห่วยขึ้นไปแล้วใดเนี่ย งานล่มเด้ เอ้ยยา ว้า ดังดัง ว่าโดดีดงโดดีดงแล้วมันเต้นตรงลงโตลงจงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนละบางเถื่อทำอาเตงโมเต็งมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้น อาตงโมเต็งมงเต้นโดดีดง หายิ้มได้ ยิ้มได้ไปบุญเบิ่งกองนะ เบิ่งกองเลยนะ ดีไหม น้ำกาแฟ เราจะปล่อยจะปาให้น้ำมันใส่ก่อนเนาะแล้วจะมัดรอ อันนี้น้ำมันขุ่น น้ำมันขุ่นมาก ปล่อยให้น้ำใส่ไปก่อนนะ ฝนตกมาแล้ว ได้แล้ว เอาไว้ถุงนะ โอ้ตกน้ำตกน้ำไปตกน้ำแล้ว ใช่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  เดี๋ยวเปียก ใช่แล้วน้ำใส่แล้ว เตรียมตัวเปียกได้เลย ยาก เกิน We are the champion, my friend. กว่าจะได้ก็เปียกไป เปียกปอนต้องเช็ดกล้องก่อน เปียก เดี๋ยวจะไปบอก เดี๋ยวไปแล้วก็ไปบอกเขาเจ้าว่าเฮามัดได้แบบตามสบายเฮามัดแบบสบายสบาย เพียงแต่เฮาอยากอาบน้ำซื่อๆบ่แม่นเปียกแบบเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ <laughs> เพราะว่า พวกไอ้เขาเจ้ามามัดนะจะบ่เปียกไปคือแบบพวกคือแบบค่อยมามัดนะ เขาจะมามัดจะบ่เปียก <laughs> แต่ทำไมเรามามัดอ่ะมันถึงเปียกตลอด เดี๋ยวถ้าพี่ก็ถามผมจะบอกว่าเอ้ยอยากอาบน้ำอากาศมันร้อน <laughs> ไปไป ไป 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 ไปสนามน้ำเลยเนาะเปียกในนี้แล้วเราก็สิพาใบบุญไปอาบน้ำเลยซะนะ เดี๋ยว ไปบุญ ไปอาบน้ำน้ำพอเลยเนาะอากาศมันร้อนด้วยอ่ะ ดูดีดง ดูดีดงแล้วมันเต้นหมดตรง น้ำพอน้ำเมื่อกี้กะ มันมีใบไม้เศษไม้เนี่ยมาตันเนาะแล้วก็เป็นแบบ ขี้ดินยังไงมาตัน ดำ ดำเป็นซี่กาแฟเลย น้ำมันก็ออกคอยออกน้อยพอจึงพอได้มาแปลง มากยัง มากยังกินได้อ่ะมึง กินได้อ่ะ มากยังอันนี้กินได้อ่ะ กินได้ นี่ฮะ จะลาคลิปไปเท่านี้เลย บ๊ายบายทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่ติดตาม